สวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ตลาดนัดครับ วันอาทิตย์ครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์คลองถมครับ เลาะตลาดนัดครับผม ครับแล้วไปครับ ครับผม ลุงรัสครับ
ตอนนี้เป็นหน้ากาก
คอหมูย่างครับ ร้านลุงรัสเองครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับ เหลืออยู่สี่ชิ้นสุดท้ายครับ ครับ ไปเบิ่งครับ อันนี้ทุ่มกว่าแล้วครับ ร้านพิซซ่า ผลไม้ครับ ส้มงามๆ ครับ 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 คนขายรูปหล่อครับ
ครับ ลองมึง ลองมึง
บักม่วงครับ บักม่วง โลละ 25 ครับ เอาคนส้มครับ โอ้ ส้มงามอีหลีครับ เป็นตาแซ่บครับ จักโลเนี่ย
จักโล อ๋อ กำลังงามเลยอะ จักโล จักโล
ครับ โลหนึ่ง โลหนึ่ง
ครับ
หวานหวาน
ครับ
ขายดีครับ ขายดี ร้านส้มครับ ครับ ฝรั่งครับ สีดาครับ ถุงละ 10 บาท มีแต่หน่วยใหญ่ครับ ร้านไก่ ตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ
อยากไหม ไปกินเมนูน้ำอ่ะ
ครับ คนยังหลายอยู่ครับ อันนี้กับข้าวครับ เกียงครับ ครับ ย่างรอเบิ่งครับ ตลาดนัดครับ ลาบก้อยซอยแซ่ครับ กล้วยครับ ไอ้ผลไม้ม่วงครับ ขนมปัง อันนี้เป็นโซนกับข้าวครับ ส้มตำครับ ส้มตำอร่อยอร่อยครับ หลากหลายครับ อันนี้เคสโทรศัพท์ครับ กาแฟครับ ขนมหวานครับ แต่มื้อนี้ตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับ เพิ่นสิมีผสมกันโซนกับข้าวกับโซน น้ำหอมเครื่องสำอางครับ กระเป๋าฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานี่สิเป็นกับข้าวครับ ร้านน้ำปั่นครับ
ไม่พูดเลยเลย เอาล้าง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 เลย
ครับผมรองเท้าครับ
ล้างปากได้ไหมล่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ จากโซนกับข้าวเป็นโซน รองเท้าครับเสื้อผ้าก็มีครับ
เราก็คิดว่าจะซื้อกินไม่ใช่เหรอว่าจะมาซื้อที่มาจะมาซื้ออะไรกินใช่ไหมคิดว่าจะซื้ออะไรเสื้อผ้าอะไร
รองเท้าครับ มื้อนี้ตลาดสิบ่ใหญ่ส่ำ วันเสาร์ครับวันพุธครับตลาดสิใหญ่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ เพ่นครับเล็บครับ คนยังหลายครับ สิ 2 ทุ่มแล้วครับ เป็นโซนเสื้อผ้ามือสองครับ กางเกง เสื้อครับ เกงยีนครับ ครับ ทุ่ม 45 นาทีครับใกล้สิ 2 ทุ่มแล้วครับ คนยังย่างอยู่ครับ อันนี้สิเป็นโซนเสื้อผ้าครับ ครับเสื้อผ้าครับ อาจจะเป็นเสื้อผ้ามือสองครับ ใช้สิทธิ์ เราชนะครับ
หมดแล้วเหรอคะ
ครับผมหมดแล้วครับร้านขายกาแฟครับ
ไลฟ์สดเหรอคะ
จ้า เสื้อผ้าครับโซนนี้ครับ บางคนก็สิเก็บร้านแล้วครับ เพราะว่าสิ2 ทุ่มแล้ว เป็นวันอาทิตย์ครับวันหยุดครับ เสื้อผ้างามๆครับ
มันจะเขียนให้
หลากหลายครับ ทั้งมือหนึ่งมือสองครับเสื้อผ้า ครับผมลุงรัฐพาย่างตลาดนัดครับเลาะตลาดนัดวันอาทิตย์ครับตลาดคลองถมครับ เอาคลิปนี้ลุงรัฐขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามลุงรัฐด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ